ระมัดระวัง อ่า อ่างั้นเราก็จะจบตรงที่ว่า พี ซี ถูกออกแบบให้เป็นการทำงานแบบทั่วไป นะครับทำได้ ทุกสิ่ง แต่ทำได้ไม่ค่อยดี ถ้าอยากทำได้ดีก็ต้องใช้การ์ดจอที่ดี ใช้ ซี พี ยู ที่ดี มี แรม มากพอสมควร ซึ่งในยุคนี้คือ สิบหก กิกขึ้นไปนะครับ ซี พี ยู ถ้าเป็น Intel เนี่ย ก็ต้องเป็น Core ไอ ห้า ขึ้นไป Core ไอ สาม อย่าไปซื้อนะ ไม่ได้เรื่องนะครับ เอ่อ การ์ดจอถ้าทำงานในเรื่องของการ ตัดต่อ ในเรื่องของการ ทำภาพวิดีโอ ทำสตรีมมิ่ง ทำอัดหน้าจอสอนหนังสือ อย่างที่ผมทำในช่วงเดือนที่ผ่านมาอย่างเงี้ย ไปดูผลงานที่ facebook dot com slash tutorpuff นะฮะ ถ้าทำอย่างนั้นน่ะ ต้องใช้โน้ตบุ๊กที่มีการ์ดจอ นะ ใน detail เดี๋ยวใครสนใจมาคุยกันได้ เพราะว่าเนี่ยเจ็บมาเยอะ จะได้แชร์ว่าควรจะต้องใช้อุปกรณ์แบบไหน ทำแบบไหนนะครับ เพราะนั้นมันจะทำได้ทุกอย่าง แต่ทำได้ไม่ดี ต้องอาศัยอุปกรณ์เสริม อุปกรณ์พ่วงเพิ่ม เสียงไม่ดี ถ้าจะให้เสียงดีก็ต้องต่อใหม่ ลักษณะอย่างนั้น ซึ่งตรงข้ามกับมือถือเลย มือถือไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android เนี่ย ซึ่ง iPhone จะถูก Optimize มาอย่างดีที่สุดนะ เอ่อ เราแทบไม่ต้องใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงเสียงมันก็คือโอเคแล้ว ถ้าอยากได้ดีแบบ Perfect ก็ค่อยพ่วงนะครับ ทำวิดีโอได้ดี ถ่ายรูปได้ในทันที ไม่ต้องซื้อเว็บแคม ซึ่งซื้อมาก็ใช้ได้ไม่ค่อยดีนะฮะ เอ่อ ตัดต่อได้ในตัวเอง นะ แม้กระทั่งเครื่องราคาถูกๆเนี่ย ห้าหกพันบาทเนี่ย มันก็ทำสิ่งพวกนี้ได้แล้วประมาณนึง แต่ถ้าเกิดคอมพิวเตอร์ราคาถูกๆหมื่นกว่าบาทเนี่ย ทำไม่ได้นะครับ จะบอกว่าอย่างนั้นนะ อ่าล่ะ เพราะนั้นนี่คือประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มาในช่วงเดือนที่ผ่านมา จากการที่เราได้ใช้อุปกรณ์ พี ซี มากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้มือถือลดลง ก็เลยทำให้พบว่า ในมุมมองของนัก ไอ ที เนี่ย ก็เลยทำให้รู้ว่า อ้อ มันถูก Optimize มาแล้ว มันก็เลยทำงานเฉพาะด้านได้ดี ส่วน พี ซี เนี่ย ถ้าอยากทำงานให้ได้ดีก็ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับ ในวันนี้ก็จบกันประมาณนี้นะ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้านะครับ เราจะคุยกันอย่างเงี้ย สามร้อยหกสิบ องศาครับ สวัสดีครับ